ฤาษีนั่ง
ไม่ร้อน
ท่านโอ้ท่านหำรอดท่านเอามัดไว้บินนี้ มัดก่อนท่านไอ้น้อย
ผมนี่แฟนพันธุ์แท้แกเลยครับ
ไอ้น้อย
มัดเนี่ยมัด
เอ้ยมัดโอ้
ดู YouTube ถ่าย YouTube แล้วไปลง YouTube
เอาท่านมัดก่อนเรียบร้อยแล้ว สุดยอดโอ้ นี่ ท่านพอดีลูกหลานนี่เขาแบบ หาอะไรเข็มขัดป่ะ เออดูแลดีเว้ย เดี๋ยวผมปิดรถก่อนท่านแป๊บผมปิดรถก่อน
เออแข่งมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์อะไร
มอเตอร์ไซค์ขอโค้งไปก็คือ
อ๋อนี่เหลือแค่นี้บ่
เหลือแค่นี้ชิ้นส่วนมัน
ของท่านเป็นนักแข่ง
แก
ครับ
อ้าว
แต่ดู
เอ็นเกมแบบนี้แกไม่ได้
อ้าว
นู่นนะครับ จะประสบอุบัติเหตุแล้วสมองนู่นตั้งแต่วัยรุ่นครับ
ชนกันก่อนต้องชนกันชนแก้วชนแก้วไม่ใครคุณ
ร้อนร้อนมาชนกันก่อนเออ
เออท่านลูกหลานมาท่านดีใจไหม เฮ้ยถือว่าไอ้นอยดวงดีนี่
เออ
มีควายคนไอ้แบงค์ยังไม่เจอเลยไอ้เบลเจอ ไอ้เลยังไม่เจอเอ้ยเลเจอตอนขับรถแต่ตอนอยู่บ้านไม่เจอ อ่ะก็วันนี้
มาจากกรุงเทพเลย
มาจากกทม
กรุงเทพ
ผมจากกทม
ลูกหลานเขาเป็นนักแข่งของประเทศไทยเลย ก็อุบัติเหตุแหละแต่ว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วกำลังเริ่มดีขึ้นแต่ว่าเขาอยากหาหมอดีๆท่านฤาษีไงก็เลยให้มาบุรีรัมย์ เป็นฤาษีทำรอด
ทำรอดเออ
แล้วรอดจริงไหมตามคำล่ำลือ
รอดอยู่สิบมันแตก
เอาแล้วท่านไม่รูดซิปรูด
ดูแล้ว
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดไม่ต้องเปิดท่านชอบ ความมั่นใจไม่ต้อง
กูไม่เชื่อ
เอออ่ะก็คือเดี๋ยวท่านพอจะมีอะไร
วิชา
วิชาอะไรที่จะให้แบบ
ดูรอยสักครับดูรอยสักท่านเนี่ย
เดินมาแบบเหมือนเดิม
วิชาอะไร
เอาก็ที่รักษาที่ตามรอยสักหรือต้องสักเหมือนท่าน
เป็นไม่แข่ง
เอบางไอ้นางงอยเห็นยังงงว่ารอยสักอะไรบ้างแต่ละอย่างนี่อย่างนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรท่าน
ไม่รู้มันก็รู้แหละ
มันสักมันไม่เสร็จอ่ะ
มีภาษาให้เหรอ
ใครสักให้
เพื่อนสักให้
อ๋อแล้วเอาฟังนี้ฟังนี้รูปเลยนี่นี่
มันรู้รูปอะไร
นี่รูปอะไร
ไม่รู้
มันใบกัญชาหรือเปล่า
อืมมันใบ
อ๋อใบกัญชาอ๋อท่านชอบสูบกัญชาเนี่ย อ๋ออันนี้ฟังนี้ เฮ้ยสกอต
ด้านหลังครับรอยสักด้านหลังทีเด็ด
ใช่ไหมก็เปลี่ยนไหม
แต่ก็เป็นคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
โอ้ไม่มีความหมายเลยความหมายเนี่ยเอาดูด้านหลังหันหลังหันหลังให้นี่
โอ้ตัวใหญ่เลยนะ
อันนี้ให้น้อยดูเลย
ตัวใหญ่เลย อันนี้
ตัวใหญ่เลย
ตัวอะไรเอานก
นกอะไรท่าน
นกอะไร
นกกระจิบหรอนกกระจาบ
นกจับนกอะไร
ความหมายแต่ละอย่างนกกระจิบบ้านเราเนี่ย
อืม
อันนี้อะไร
ไหนไอ้น้อยสงสัย
อืม
เหมือนสักอะไรวะเหมือนประหลัดขิก
แล้วคิด
กล้วย
เสริมดวงเสริมดวง
นั่นรอยสักจริงๆนะครับ
เออ
ทำไมถึงเอาลูกกล้วย
ก็อะไรคิดไง
อ๋อเสริมดวง
เออเสริมดวง
อ๋อก็เอาดวงเอาสักไอ้คาถาก็ได้ก็เดี๋ยวจะมอบให้
เออ
ที่
คาถาอะไร
ก็
กระดาษ
หลานเขากลับ
กระดาษเลย
กลับแบบมายืนได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยท่านคิดนี่เขา
คาราบาวขวดหนึ่งแก กินได้เป็นร้อยครั้งนะครับ จิบจิบ
ท่านมีเยอะ
ไม่ใช่คาถาดิ
เป็นอะไรเขาเรียกอะไรอาคม
เขาเรียกยันยันยัน
อ๋อยันไอ้น้อยได้ยันเอ้ย
แล้วไม่เคยสักด้วย
ได้ท่าน จะเป็นคนล่างมีเนี่ยปากเข็มปากกา เดี๋ยวมาปากกาให้เดี๋ยวท่านจะเขียนยันให้ ก็เขียนดิ
ตามนั้นได้ที่ช่องพี่โอมครับสายชิวบิดหมดปลอกถอกหมดปลาย
ถ้าท่านก็ยันไงก็จะได้เป็นรอยสักจากท่าน
เขียนเป็นแอดนี่งาคาเลยเลย
ไม่มีท่านไม่รู้จะเขียน
แอดตัวแอดเนี่ย
หรือพิมพ์ว่าท่านฤาษีสายชิว
เดี๋ยวท่าน เดี๋ยวผมเอาปากกาให้เดี๋ยวช่วยเขียนเป็นยันอะไรก็ได้รูปอะไรก็ได้เพื่อให้เป็นสิริมงคลเนาะให้กลับมาแบบเหมือนเดิมเดี๋ยวผมเอาปากกาไปหนึ่ง
อืม
นะ
ขาบอดี
นี่ ท่าน คือเขาไม่ได้รถชนคืออุบัติเหตุเขาเป็นนักแข่งได้ที่หนึ่งนะนี่ คือไอ้มีชื่อเสียงแล้วเนี่ยแต่ว่าก็แบบหลุดพลาดนิดหน่อย
ก็เลยต้องมาหา
ต้องอธิบายหน่อยเป็นอะไรบ้างเป็นอะไรบ้างที่ล้มไปแล้วเกิดอะไรบ้าง
เป็นไรสันหลังหัก
กระดูกสันหลังหัก
ซี่โครงหัก ปอดทะลุ แล้วก็เส้นประสาทขาดเกือบหมดตัว
ต้องอธิบายให้ท่าน
รู้จักไหมเส้นประสาท
สมอง
อ่า
โชคสมอง
เฮ้ยเอ้าแถวตรง
แกรู้นะครับ เห็นพ่อแกบอกผมไปดู
เอา
บอกคนไหน
คลิปนานแล้วก่อนที่ช่องเก่าพี่โอม
เขามีคนสั่งเหรอ
ผมสั่ง
จะบิน
สั่งได้เหรอ
นี่ก็ใช่ตรงบอกนู่นก็เป็น
ได้ต้อง
เอ้
ทหาร
แกเรียนเก่งนะอยู่หล่อเลยครับ
ยเอ้า
ท่านหรือยืนเลยท่านยืน
เห็นรูปสมัยวัยรุ่น แต่แกประสบ
ท่านเป็นทหาร
ได้บ่ได้บ่
อุบัติเหตุตกแล้วหัวฟาดครับ
ทั้งหมด แถว
เลยทำให้แกเป็นแบบนี้
อ้าวรายงานตัว
ไม่เกิดจากการเล่นยาหรืออะไรนะครับ
ผม ทหารสังทองเป้าสูงเนินมารายงานตัวครับผม
เอ้ย
Okay. สังทองเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
สังทอง
ท่านสิ
เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
วิพื้นท่าเตรียม
ครับผม
ปฏิบัติ
กินมือได้ด้วยเหรอ
ปฏิบัติเฮ้ย
โอ้โห
เอา
โอ้
วัน
แข็งแรงนี่ แข็งแรงนี่
โอเคหยุดปฏิบัติ
ครับผม
รายงานตัวอีกรอบ
ครับผม
<laughs> รอด
รายงานตัว
รายงานตัว
รอด เล็กตัดซอย
เออ
เอารายงานตัวสิ
ชื่ออะไร
ชื่อสังทองครับเป้าสูงเนินครับ
อ๋อมีพี่น้องกี่คน
สังทองเปลี่ยนชื่อแล้ววันนี้
3 คนครับ
แล้วมีเมียไหม
ยังครับ
แล้วอยากมีเมียไหม
อยากครับ
มีเมียแล้วจะทำอะไร
ทำอาชีพเสริมได้เพิ่มครับ
เฮ้ย
อ๋อมีเมียแล้วทำอะไรโอ้ถ้าจบจากทหารนี้ออกไปแล้วจะทำอะไร
แต่ยึดอาชีพ ชกมวยครับ
อ๋ออาชีพชกมวย
Okay. โอ้ย
ครับผม
อันนี้เขาชอบชกมวยไง
นักมวยเก่าเหรอ
ใช่ชื่อในนามนักมวยชื่อว่า
จากสิงห์ลูบัญญังครับ
อันนี้จริง
จริงอ่ะ
ศักดิ์สิงห์ลูกบ้านยาง
โอ้โห
อ๋อ เคยชนะ ไฟมาทั้งหมดกี่ไฟชนะเล่นต่อยมาชนะทั้งหมดกี่ยกเอ้ยกี่ไฟแล้ว
ไม่ครบยกครับ
เอาเราชนะ
ไม่ครบยก
น็อก
ชนะด้วยแพ้ด้วยครับ
อ๋อสุดยอดโอเคโอเคอันนี้คือของจริง
แล้วแพ้กับชนะอันไหนมากกว่ากัน
ถามแพ้กับชนะไหนมากกว่ากัน
แพ้มากกว่าครับแพ้มากกว่า
<laughs> แกซื้อเห็นไหมครับ
จะเอายันอะไร
ยังไง
จะเอายันอะไรไปเนี่ย
แพ้มากกว่า
โอเคพอแพ้มากกว่าชนะมากกว่า
เออเสมอ
พอเป็นกันพอเป็นกัน
เสมอ
อ่ะโอเค
ให้พอ
วันทยา พัด
เพชรวุฒิ
อ่ะกฎของลูกเสือ
เรียกเอา
อ่ะเรียบอาวุธ อ่ะตามระเบียบ
ครับ
โอ้
มีโอกาสผมอยากจะไปหาท่านเหมือนกันครับ
สุดยอดไม่ได้ท่านโอเค พักได้แล้วเชิญตามสบายเชิญนั่งได้เชิญนั่งโอ้สุดยอดเห็นไหมถือโอ้
คาราแดงคาราบาวแดงข้าวญี่ปุ่น
จะได้ยันละมีระเบียบนะมีระเบียบมีระเบียบท่าน
บุหรี่นี่
อ๋อ
จริงเหรอตอนแรกไม่ศรัทธาตอนนี้ศรัทธาเลย
ของหลักเลยครับ
เห็นไหมศรัทธาละ
ครับนี่มงคลครับผม
อะไรนะ
ท่านมงคล
ศรัทธาในหมู่คนอ๋อศรัทธาในหมู่คนการศรัทธาเนี่ยต้องมันคือในหมู่คนไงต้องมีสัจจะด้วยนะท่านพูดอะไรต้องมีสัจจะ
จับเลย
กินนมก่อนกินนมก่อนให้ท่านกินนม
ตามมือมงคล
ฮะ อะไรโจร
อะไร แล้วตากล้องยืนหัวเราะอย่างนี้เหรออะไรวะ อ๋อในหมู่โจรอ๋อ
สัจจะไม่มีในหมู่โจร
อ๋อสัจจะโอ้ ไอ้น้อยเริ่มเข้ากันได้แล้วเริ่ม
เนี่ยเริ่มฟังรู้เรื่องแล้ว
มาหาไปบ่อยเด้อเดี๋ยวมาหาลูกหลานมาหาบ่อย ท่านที่ท่านจะหมุนหลอดทำไมเนี่ย
ฮะ
หมุนทำไมหมุนทำไมดึงออกได้แล้ว
ดึงเลย
อ๋อ
กินหนังกินอะไรแกชอบหมุนนะครับรถ
เออเจอใครนี่
จะได้เขียนยันไหมวันนี้
นมกินนม
อ๋อกินนมท่านไม่กินไปพวกแอลกอฮอล์ท่านไม่เอานะพวกอะไรเงี้ยท่านกินแต่นมเอาหมุนทำไม
ยาเลย
<laughs> แกชอบหมุนไม่ว่าจะเป็น
กินนม
อ๋อท่านกินนมเฉย
โออิชิข้าวญี่ปุ่น
กินกินกินไป
อ่ะลงยันเร็ว
ลงยัง
เดี๋ยวท่านไหนไอ้น้อย
คาราบาวมีหลอดแกก็หมุนทั้งหมดนะครับ
ลงตรงไหนตรงหน้าท้องหน้าท้อง
นี่ขนาดมีหลอดขวดหนึ่งแกยังจิบเป็นร้อยครั้งเลย
ลงหน้าท้องหรือหลัง อันนี้ท่านพร้อม
พร้อมนี่พร้อมแล้วผมลงนะ
พร้อมที่ พร้อมแล้วอ่ะ นี่เอา
พร้อมลงยันนะ
เนี่ยท่าน
ผม
เอาเขียนเอา
ลงยังเอาเขียน
ตรงท้องเลยท้องเลยเอาท่าน
เขียนเอาเขียน
ท่านนะเขียนอายัดให้เขา
เอาเขียนให้ใคร
นี่ไง
อ้าว
นี่เขามาเขา
เกี่ยว
เขียนมันเป็นไงผมเขียนมันเป็นมีคนสั่งให้ผมไง
อ๋อไม่เขียนก็ให้พรเขียนชื่ออะไรก็ได้ บุรีรัมย์เลยบุรีรัมย์เขียนว่าบุรีรัมย์
ชื่อน้อย
น้อยไอ้น้อย
นะครับแกเขียนถูกนะครับ
เฮ้ยถูกเลยเว้ย ถูกไหมถ้าถูกก็
น้อย
เฮ้ย
อะไรวะ
แกเรียนเก่งนะครับพ่อแก
เฮ้ย เรื่องอะไร
ประสบอุบัติเหตุล้มหัว
เออ
เอ้ยพอนะไดโบเขาชื่อนอยแล้วมีคำว่าไดโบ
ฟาด ผมมีแฟนพันธุ์แท้ด้วยครับ
ไดโบไดโบเป็นภาษาอังกฤษ
ไดโวไดโว
ไม่แบ่งชนชั้นไม่แบ่ง
ภาษาอังกฤษ
เขียนอะไรไงดู
วรรณะครับคนเหมือนกัน
บอกเขาดิเขียนได้
มีโอกาสอยากจะไป
ตัวดี
ดี
หาแกอยู่ครับ
ท่านจะเขียนได้ถ้าท่าน
ท่านอยู่บุรีรัมย์นะครับ
แล้วแต่น้อยนะถ้าเขียนถูกก็ดี
เฮ้ย
ไออีกเอ
เอ
เอต่อนะต่อ
นี่ นี่
เฮ้ย ได้วะ
ได้
ตัวไอ
ไอเอากว่าจะครบรอบหลังถึงหลังเลย
ง่ายนะ ง่าย
เฮ้ย
โอ้ย
เห็นไหม
ไอได้ไงวะ
ได้ไงวะ
อีก
วี
วี
นี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ภาษาอังกฤษแกเก่งเหมือนกันนะครับ
อาหารอีกหันตัวข้างๆอีกนี่
ตัวโอ
ตัวโอ
โอ้นี่โอนะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ
โอ้
โอคิว
พอแล้ว
<laughs> โอเค
มีการโอนหรือคิวอีกเฮ้ยน้อยมึง
โอ้
เอาเป่าเพียงนิดนึงเอาเพียงเอา
ไม่ได้
เฮ้ยไปโอ้ย
ยาวกำลังยาวกำลัง
โอ้ยแข็งแรงเลย
ฮะ
ยาวกำลัง
โอ้แข็งแรงโอ้เดี๋ยวนี้หายชัวร์แล้วท่านปิดฟ้าปิดฟ้า
นะ
โอ้สุดยอดสุดยอดถือว่าเป็นสิริมงคล
สิริมงคล
สาธุสาธุไอ้น้อยสาธุสาธุไปเหนือหัวถือว่าศักดิ์สิทธิ์ไว้เหนือหัว โอ้โห
น้อยใจ
อาทิตย์หนึ่งค่อยอาบน้ำใช่ไหมท่านกี่วันนะค่อยออกได้กี่วันค่อยล้างออก
ทุกวัน
อาบทุกวัน
ไม่ไอเนี้ยอันเนี้ย
ที่นี่
ไม่ใช่ไอเนี้ยอาบกี่วันค่อยล้างออกได้
อ๋อทุกวันก็ได้ล้างออกก็ได้ ไอ้อย่าไปถอดออกขาพิการไม่ได้ถอดออกไม่ได้
อ๋อห้ามขา
<laughs> พิการ
ห้ามล้าง
ไม่ได้พิการครับ
ห้ามล้าง
ล้างได้ไหม
แกล้งครับ
ล้างได้ไหม
ไม่ได้ดิ
มาแกล้งท่าน
อ้าวถ้าล้างแล้วจะเดินได้ไหมล่ะ
อ้าว มันจะ
ได้
อ้าวแล้วไม่ล้างเดินได้ไหม
ขี่รถมาอยู่
ได้มันคือรถเองได้
เอา
สบายสบาย
สบายสบาย
เออ
เฮ้ยลองเขียนแล้วเดี๋ยวลองเดินดูลุงยืนดูเริ่มแข็งเริ่มดูเมื่อกี้
เมื่อกี้ยกเยกยกเยกนะ
เออเมื่อกี้เดินก็แก๊กแล้ว
วิชาแน่นะถามวิชาแน่นะไม่ใช่ทหารแน่นะ
ไม่ใช่ทหารท่าน
วันนี้ก็แกล้งมัน
เฮ้ย
เฮ้ยเดินได้
เฮ้ย
เออช่วยรถเองได้
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะ
คืออะไรนะ
เปล่า
อ๋อเฮ้ยเดินได้แล้วท่าน
เฮ้ย ไม่เดินคล่องเลยนี่
เฮ้ย มันขอบคุณท่านมาก
ผมมันว่า
โอ้แต่ยังไม่จบไงก็เดี๋ยว มันยังธรรมดาคือเขาต้องการแบบตอนสุดท้ายก็อันนี้ลงหน้าอะไรเสร็จแล้ว
อืม
ตอนเรามีการลูบหัวแต่นี่ฮะลูบหัวแต่ถ้าต้องให้น้อยลูบหำท่าน
อืม
โอ้
ลูบเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอาก็ได้
มันสิคือวะ มันคือดอก
ค่อยเซ็นเซอร์เอา
มันคือ
ใช่ไหมท่านก็ใช่ใช่
บอส
ใช่
นั่น
เซนเซอร์กับไม่เซนเซอร์มันก็ไม่เหมือนกัน
ไอ้น้อย โอ้ยใครจะไม่ได้จับหำศักดิ์สิทธิ์
มันอยู่ที่มือ
ใช่
หำศักดิ์สิทธิ์ไหมท่าน
ก็คือแท่งทอง
นะ สักเอา ไอ้มันไอ้นักแสดงศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ดูชื่อแล้ว
เออ
ตะบอสเกา นอยไดบู
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะ
ใคร
ใช่
จำจะดาวจำได้ไหมมารอบหน้าหลานมาจะจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
นี่ไงเดี๋ยวเขาจะ
<laughs> จำไม่ได้เลย
อ่านมาอะไรอ่านอีกรอบ
น้อย
อะไรต่อ DAIVO
ไอ้ผู้
เอ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมก็อ่านออก
โอ้ท่านสุดยอดเลยอ่ะชนอีกแล้ว โอ้คลิปอะไรกูเนี่ยกูงงเหมือนกันเลยเออมันสุดยอดเลยท่าน
ได้ไง
อ่ะเดี๋ยวไปเปิดทำให้ร้านเขาแบบรูปหัว รูปจะได้แบบสิริมงคลไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมท่าน
ใช่
ก็ใช่ไปแล้ว
ใช่
นี่นะ
เอ้ยไอ้น้อย จะได้เดินได้ดีไง
เฮ้ยเดินได้แล้วสบายแล้วตอนนี้เดินคล่องเลยเดี๋ยวขับรถให้ดูด้วย
เฮ้ย
<laughs> ตอนมามันก็
ได้เลย
เอาไงท่าน ลูกหลานเดินได้แล้ว
เขาเป็นแม่เราก็ช่วยยังไงทำไงหนีได้ยังไง
งั้นกลับเลยนะ
ก็เลย
ตามกันตาหันก็ไงหมดแล้วกู โอเคท่านขอบคุณมากท่านโอเคครับสาธุสาธุสาธุไอ้เนื้อหัวเอาไว้ท่านยกมือท่านตากล้องเป็นพรเอาครับเดี๋ยวมาหาใหม่ด้วยท่านเด้อจบคลิปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา
หมุนอยู่นั่นแหละครับรถ
ลืมกล้อง ไปแล้วท่าน
อืม
ดีใจมากที่ไปเจอท่าน
อืม
ทุกคนคิดถึงท่าน อยู่ ยังอยู่บุรีรัมย์เหมือนเดิมนะ
อืม
ไปแล้วท่าน ทั้งหมดแถว ตรง รายงานตัว
น้องพรครับผม
ลองมาเลย พรจ๋า
พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรจะได้ไหม พี่
ท่านเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ไปแล้วท่านโอเคเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไกลอยู่น้อยไกลอยู่
โอเคครับ